สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายมาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันก่อนค่ะพี่น้องจ๋าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะนอยเฉพาะกิจออก สามเจ็ดสี่อ่าสามเจ็ดสี่ น้องหวึ่งก็มี สี่เจ็ด เนาะเข้าที่ตัวกลับนะคะอ่าล่าง หนึ่งแปด ก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าส่วนบน เก้าสามเก้า น้องหวึ่งก็มีแต่ เก้าสี่ เนาะก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าส่วนล่าง สามเจ็ด หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋านอกนี้หลุดหมดเลยก็เข้าเฉพาะตัวกับคู่เดียวเนาะวันนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะอ่าสำหรับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายเนาะอ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับงวดของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะอ่ะก่อนไปรับชมนะคะพี่น้องจ๋าเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะอ่ะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขเนาะพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะอ่าสำหรับตัวเด่นของวันนี้เนาะพี่น้องจ๋าสำหรับตัวเด่น ตัวเด่นก็จะมี สี่สาม นะคะอ่าถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะอ่าศูนย์สาม เจ็ดหก เก้าแปด นะคะอ่ามาดูชุดกันนะคะอ่าน้องหวึงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋ามีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะปะปนกันไปเนาะก็ไม่ได้แม่นนะคะพี่น้องจ๋าอ่าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้จ้าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะอ่าสำหรับชุดสองชุดกันเนาะก็จะมี เก้าสาม ห้าเก้า หนึ่งห้า หกห้า นะคะอ่าส่วนชุดสามตัวเนาะชุดสามตัวก็จะมี ศูนย์สี่สาม ห้าเจ็ดหก สามเก้าแปดนะคะ อ่า สามเก้าเก้าสาม ถ้าใครชื่นชอบอีกก็สามารถตัดได้นะคะ พี่น้องจ๋ากับห้าเจ็ดเนาะ อ่า ศูนย์สี่นะคะ ตัดหน้าตัดหลังเอาเด้อพี่น้องจ๋าชุดสามตัวนะคะ อ่า ถ้าใครชอบก็ตัดนะคะ อ่า ตัดเล่นเนาะ อ่า ตัดเล่นด้วยนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตามนะ พี่น้องจ๋า ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่า ถ้าชอบก็จดได้แคปได้จ้า ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงเนาะ อ่า สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ